สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกท่าน มื้อนี้สิมาตำส้มครับ ครกแรกของชีวิตครับ ส่วนมากสิซื้อเขากินครับ บ่เคยตำกินเองจักเทื่อ ส่วนมากมีแต่ซื้อเขากิน ถือว่าเป็นครกแรกของชีวิตของผมนะครับ ตำบักหุ่งนะครับ มาเบิ่งครับ ตำออกมาสิรสชาติจั่งใด มาเบิ่งอุปกรณ์ครับ อันนี้ครกกระสากก็ฮู้เนาะ ก็มีบักหุ่งครับผม บักหุ่ง ใส่แครอท มีกระเทียม มีพริกขี้หนู บักเขือเปราะ บักเขือเทศ บักนาว และปูครับ ปูดอง เครื่องปรุงก็มีน้ำปลา น้ำปลาร้า ชูรส แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับผม เฮามาลงมือกันเลยครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับเด้อ ผมบ่เคยตำอีหลี เคยแต่กินนะครับ เบิ่งเขาตำ ไปเบิ่งแล้ว เขาตำเขาก็ใส่พริกไปก่อนเนาะ ผมก็สิใส่ตำพริกสี่หน่วยเลย ตามด้วยกระเทียม กระเทียม กระเทียม แล้วเห็นเขาหักอันนี้ใส่ หักถั่วใส่ หักใส่นำเขา มันสิคือบ่ ใส่ตามเขาไป เอาโขลก โอ้ ส่วนมากซื้อเขากินครับ ตำพริกให้มันแหลกก่อนเนาะ เดี๋ยวให้พริกมันแหลกจักหน่อยหนึ่งก่อน โอ้ เผ็ดบ่เนาะ พริกหลายหน่วยอยู่นี่ เป็นจั่งใด เป็นตาคือบ่ครับ เป็นตาไปขายส้มตำได้บ่ เห็นเขาใส่นี่จักหน่อยหนึ่ง เห็นเขาใส่นะ เวลาเขาตำผมก็ใส่จักหน่อยหนึ่ง <coughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็สิใส่น้ำตาลไปก่อนละ เฮ็ดเขาเฮ็ดนะ เอาพวกนี้ให้มันได้ก่อน ผู้ใดสิใส่น้ำตาลทรายก็ได้ น้ำตาลปี๊บ ผมใส่น้ำตาลปี๊บครับ พอดีบ่เนาะ อย่าเพิ่งใส่หลาย ย้านมันเค็ม น้ำปลา ช้อนหนึ่งเลย น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าครับ ภาษาอีสานเอิ้นน้ำปลาแดกครับ ใส่จักสองช้อนตัวนี้ ตัวนี้มันนัว โอ้ย ยี่ห้อใดก็ได้ครับ ไปซื้อมา ที่ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวครับผม ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่น้อยแซ่บน้อย ผู้ใดบ่กินบ่ต้องใส่ เดี๋ยวคนก่อน โอ้ ลืมบักนาว เขาหั่นบักนาวใส่เลยนี่ เห็นเขาคีบจั่งซี้นะ ในร้าน บักนาวใส่ เคยแต่ซื้อเขากินนะครับ เบิ่ง แม่นบ่น้อ เบิ่งเด้อครับเด้อ ถ้าเบิ่งสีสัน <laughs> บักเขือพวกนี้ก็หั่นใส่แล้วนะครับเนี่ย เขือเทศนำ อื้อหือ อุ้ย อีปู อีปูก็แกะใส่เลย นี่ครับ อื้อหือ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ เอเล่เลย เดี๋ยวลองใส่นี่ไป บักหุ่งครับผม โอ้ย สิหลายไปโพดมั้ง มา ครกแรก เคยแต่ซื้อเขากินนะ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนครับ ซิมเบิ่งก่อน ขาดหยัง มันน้ำบ่ค่อยมี โอ้ มีอยู่ แซ่บตัวละ โอ้ แซ่บ อ้าว ปะโต้ ใส่น้ำ โอ้ โอ้ มันคือเผ็ดแท้เนาะ น้ำตาลอีกจักหน่อยหนึ่งก่อน แต่แซ่บครับ น้ำปลาแดกมันก็แซ่บอยู่แล้วนะ เขาโย่ก่อนเดี๋ยว เขาโล่เขาเล่ก่อน โอ้ แซ่บแฮง โอ้ คือแซ่บแท้วะ อื้อหือ เติมน้ำปลาแดกอีกจักหน่อยหนึ่ง ช้อนหนึ่ง ชูรส เติมไปครับ ผู้ใดบ่ต้องกิน บ่กินบ่ต้องใส่ก็ได้ครับ แต่ผมกินแล้วครับ แซ่บ โอ้ พี่น้องเอ้ย คือแซ่บจั่งซี้เนาะ บ่คิดว่าตัวเองสิมีฝีมือปานนี้เด้ เคยแต่ซื้อเขากินนะ แล้วไปเบิ่ง ยืนเบิ่งเขา โอ้ แซ่บแฮง แซ่บแฮง แซ่บ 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 <coughs> เบิ่งเด้อเพื่อนๆ เด้อ ครกแรกของชีวิตนะครับผม โอ้ย มีผักครับผม เป็นจั่งใดครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับนี่ ครกแรกของชีวิต เดี๋ยวได้ซิมให้เบิ่งจักหน่อย แต่ว่าแซ่บแฮงอีหลียอมรับ แซ่บ แซ่บ อื้อหือ โอ้ อื้อหือ นี่เด้อครับ ส้มตำครกแรกของชีวิตผม บอกเลยว่าแซ่บครับ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี แซ่บ แซ่บครับ ขอบคุณหลายครับ